วันนี้ผมจะทำการเปลี่ยนปืนนะคะผมจากเดิมที่ผมใช้วิกเตอร์ผมก็จะมาใช้ เอ็ม สี่ แล้วปืนสั้นก็จะเป็น Desert Eagle นะคะผมก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ครบนะครับผม ยิงให้ครบร้อยห้าสิบมั้ง สังเกตว่าผมจะทำไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะผมเริ่มเกมมาก็ตายเลย และขออภัยสำหรับเสียงพูดในเกมเบาด้วยนะครับ เอาให้ขึ้นมาด้วย
It's too close. Fight harder. We lost the lead.
เฮ้ยไอ้เหี้ย แล้วผมก็พลาดอีกเช่นเคยน่าจะเป็นความผิดผมที่ไม่มองหลังด้วยล่ะครับ จริงๆคลิปนี้ผมถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ ไม่ได้เปลี่ยนที่โปรแกรมคือโปรแกรมมันทำเป็นแนวตั้งนะครับผม ก็เลย อัดใหม่
Contact!
ตาเราแพ้ก็จะ
Be advised, hostile hunter killer drone inbound. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
ห้าสิบคะแนนเพื่อชนะ อุ้ย ฆ่าให้ฆ่าให้ได้ห้าสิบนะ เปลี่ยนเซตปืนด้วยนะครับผมเป็น เอ็ม สี่ กับ Desert นะครับผม กระตุกวะ กระตุกจังวะ ฮะ เกม ไม่ใช่เกมไม่ดีโทรศัพท์ไม่ดี ไม่ชนะไม่ได้นะ เราแพ้ก็ต้องชนะเลย เนี่ย เอ็ม สี่ เหมือนกันเลยโดน เอ็ม สี่ ฆ่า โอ้โหปืนมันแรงกันจัง
Targets in sight. Contact with enemy.
อะไร ไม่นะเราจะแพ้อีกแล้วเหรอ
Smoke out.
ดีนะ ดีนะเมื่อกี้ไม่เป็นมีดมันตัด
Enemy U A V spotted.
มา น อ๋อไอ้เหี้ย ขอโทษขอโทษครับผมคำหยาบ จะหลุดปาก ไม่ไม่จบเกมก่อนค่อยหลุดปาก หมา เรียบร้อยกูโดนหมากัดตายหาเลย โอ้ทำไมผมต้องเล่นอย่างนี้
Heads up, team. Enemy U A V spotted. Enemy U A V spotted.
เราแพ้แน่เลย ยืนแรกแน่
Hostile hunter-killer drone inbound.
โอ้ยสุดอะไรไม่ขนาดเลย
Bring it up, squad.
คะแนนเยอะแล้วโอ้โหไอหมานี่มันก็กัดจังเลย
Target down.
อะไรเนาะ ทำไมจะบ้านก็ เป็นถัง
Target down. You're losing this fight.
มันเหลืออีกห้าคะแนนแล้วด้วย โอ้โหกูก็ตัวฟรี มันเหลือสี่คะแนนไม่ได้ โอ้มันเหลือสามเรียบร้อยครับ แพ้เหลือ หนึ่งแล้ว เหลือหนึ่งแล้ว เรียบร้อยครับ ไม่นะแรงเราลดเลยเหรอ ก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันกับคลิปใหม่นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน